ลัคเนาไหม ตอนนี้ทุกคนในรถก็ หายไปหมดแล้วครับทั้งโชเฟอร์ทั้งเด็กรถน่าจะเป็นแฟนเขาแล้วก็ผู้โดยสารเหลือผมคนเดียว จาก bus station บารายเราไปกันที่เมืองลัคเนา มันไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมานั่งสนใจเรานะครับ คือเขาก็มองว่าคุณเอาตัวรอดให้ได้ทางโน้นครับห้องน้ำเขาคงจอดให้เข้าห้องน้ำเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วเราก็มาถึงสถานีเดินรถ ในลัคเนา ซึ่งอย่างที่ผมบอกมันมี ตอนนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยเนื่องจาก แอปใช้ไม่ได้ครับ ก็ มันไม่มีแท็กซี่ถ้าจอดรถแท็กซี่ให้เรานะ ตอนนี้ผมก็ต้องหาแท็กซี่ ก็ถาม police ละครับ เพราะว่าไม่รู้ว่า ดูก่อนว่าประมาณกี่กิโลแล้วก็คำนวณเงินเอา
Please take it.
How much rupee?
50.
50 rupee โอเค
अरे ये कैसे मेरे को
ตอนนี้เรากำลังไปที่ก็ เดียว เราต้องการไปที่โรงแรม เขาบอกว่า 50 รูปีแต่ว่าเขาก็พามาที่อื่น ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่เดี๋ยวผมก็คิดว่าน่าจะมี แท็กซี่หรือว่า ตุ๊กๆที่เดียวกับคันเนี้ย ไอ้แบบเนี้ยใช้ไม่ได้
Which country? Japan? China?
อ๋อ Thailand.
Thailand.
Yes.
Thailand. 33 only, Indian. 133 rupees only bus.
Rupee, 1 rupee.
133. 133.
โอเค no problem.
Bus, bus, khalas, only.
โอเค โอเค เราจะ โอเค เยี่ยมสุดยอด เขาช่วยเรียกรถให้ ครับก็ อินเดีย I love อินเดียโอเค เดี๋ยวเขากำลังเรียกรถให้อะครับ เดี๋ยวก็รถก็มา ก็ลัคเนาตอนเย็นนะครับ ก็จะมีคนเยอะแยะคึกคัก มีคนช้อปปิ้งมีอะไรตอนนี้เขาเรียกรถให้ก็ เนื่องจากว่าโดนรถสามล้อคันแรก มันมาปล่อยทิ้งไว้ก็คือเขาจะให้มาพักที่นี่ครับข้างหลังผมเนี่ย แต่ผมจองโรงแรมไว้แล้ว แล้วมันก็เรียกค่าโดยสารไป50 50 เยอะ50 รูปี ก็เขาก็เลยช่วยจองรถให้แล้วก็ประมาณ133นะแล้วเราก็เดี๋ยวก็จ่ายเข้าไปนะครับก็ อันนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วตอนนี้ก็รอรถอยู่นะครับ ก็รอรถอยู่คือใช้แอปมือถือของเขาอะ เรียกให้นะครับเรียกให้ ก็ โอเคครับ แต่เมื่อกี้สามล้อแบบนี้แหละครับที่ เรียกว่าพาเรามาทิ้ง แต่ก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวรถออกมา เราเรียกรถได้แล้วนะครับบาบูกำลังคุยให้
Go now.
บาบู
Go, go.
Thank you. See you again.
Okay.
นมัสเต Yes. ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถ แท็กซี่แล้วนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ จะเป็นแท็กซี่บริการก็คล้ายๆ Uber แต่ไม่ใช่ Uber เขาก็จะมีแอปของเขาแล้วก็ เรียกเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยครับเมื่อกี้ โดนสกูปี้เอ้ยไม่ใช่สามล้อแต่ว่าเขา กลับพามาที่โรงแรมที่เขา จะได้ค่าน้ำอะครับ นะผมก็เอาแผนที่ให้เขาดูว่าให้ looking map เขาก็ดูเขาก็รู้แต่ว่าเขาก็ ไม่พาไปที่ตรงนั้นเขาก็พามาที่นี่ ซึ่งผมจองโรงแรมไว้แล้วก็เลยทำให้ ผมก็ต้องกลับไปที่ผมจองไว้เพราะตรงนั้นอยู่ใกล้ๆกับ อาเบกาพาร์คแถวนั้นนะผมเผื่อว่าตื่นมาแล้วอาจจะไปเดินเล่นหน่อยอะไรด้วย นะที่สำคัญก็จ่ายเงินไปแล้วด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับก็สุดท้ายก็ บอกเขาจะเอาเท่าไหร่ค่ารถที่พาผมมา ติดแถวนี้แล้วก็ วนอยู่แถวเนี้ยนะเขาบอกจริงๆจะไม่ให้ด้วยแต่ว่าเขา บอกเขา50เขาจะเอา50รูปีก็เลย มีแบงค์ร้อยก็บอกให้เขาทอนมาไม่งั้นไม่ให้ จริงๆจริงๆ ผมก็ไม่อยากมีปัญหาเยอะจริงๆอ่ะเรา ถ้าเป็น บ้านเราก็แจ้งตำรวจเลยนะแต่ว่า เรามาบ้านเขาเราก็เข้าใจเขาก็เลยโอเคเราก็เอาตัวรอดให้ได้แล้วกันนะครับ ก็พอดีนั่งอยู่หน้าโรงแรมตรงนั้นแล้วก็เขาก็เห็นผมก็ มีอารมณ์กับรถสามล้อนิดนึงนะเขาก็พอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ จริงๆตอนขึ้นรถที่ bus station ตรงโน้นเขา ก็บอกแล้วนะอีกคนนึงบอกว่าให้ผมอะถ่ายรูปคนนี้ไว้ถ่ายรูปคนขับตุ๊กๆเนี่ยคนนี้ไว้ ผมก็ถ่ายไว้อยู่นะผมก็ถ่ายไว้แล้วก็ เขาแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะแต่ว่าเขาก็ยังกล้าพามาแบบอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเป็น นี่ขนาดผมเป็นผู้ชายนะ แล้วก็โอเคตอนนี้ก็เราเจอมันก็ธรรมดามันก็มีทั้งคนใจดีและคนใจไม่ดีเนาะมันก็ทำมาหากินหรือว่าอาจจะคือก็คิดซะว่าดีดีกว่าไปเจอโจรที่ปล้นเราอีกนะแล้วก็ โอเคเราก็โอเค